Hey you nuklengton มาเด้อมากินโรตีแซ่บๆนำกัน มีไผฮู้แน่ว่าแผ่นโรตีแผ่นใหญ่ๆแบบนี้ แล้วก็ทานูเทลล่าเต็มแผ่นแบบนี้ แล้วก็ราดนมฉ่ำๆแบบนี้ โปะหน้าด้วยฝอยทองจุกๆแบบนี้ แล้วก็โปะหน้าด้วยชีสอีกจุกๆแบบนี้ ราดนมลงไปอีกนิดหน่อย มันไผฮู้แน่ว่าขายอยู่สายจังแมนเป็นตาแซ่บโพดมื้อนี้พวกเขาคู่ฮัก nuklengton จะพามากินโรตีแซ่บอยู่วังเวียงอยู่ต้นหน้าวัดกลางเลยเด้อบ่อนนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวหลายๆคนเลยแหละไผก็ตามที่มาฮอดวังเวียงก็จะต้องได้มาแวะซิมโรตีอยู่บ่อนนี้ ถ้ามาแล้วบ่ได้กินถือว่ามาบ่ฮอดวังเวียงจ้า และแอดกับเจนี่เลือกเอาเป็นสองห้านสุดท้ายเด้ออยู่สุดกำแพงวัดเลย ก็ถือว่าเป็นห้านประจำของ nuklengton เลยก็ว่าได้ เพราะว่ามาเทื่อใดก็บ่ได้กินห้านอื่นเลยนอกจากสองห้านนี้ และมื้อนี้แอดก็จัดเป็นเมนูโรตีไข่ชีสนูเทลล่าฝอยทองแผ่นหนึ่งสามสิบห้าพันใส่ท็อปปิ้งมาให้แบบแน่นๆ บอกเลยว่าช่ำเวอร์ตอนกินนี่ห้ามพลาดเด้อ มาเบิ่งคำแรกแหกมาโรตีกรอบๆใส่กับนูเทลล่าหวานเจี๊ยบคำแรกยังธรรมดามาเบิ่งคำนี้โกยเอาทั้งฝอยทองและกะชีสคีบขึ้นมาคำใหญ่ๆและกะมมจวดเข้าปากอื้อหือแซบตาออกแสงทุกคนได้เชื่อเลยว่าคนมากินของหวานต้องถึกใจสิ่งนี้ หวานช่ำเกินต้านแห้งกินกะแห้งมันบาดนี่นะก่อนกลับบ้านขอปิดท้ายด้วยคำนี้คีบพับเครื่องแล้วก็โซยขึ้นมาอีกคำใหญ่ๆ ทั้งฝอยทองทั้งซีดนี่ติดขึ้นมาแบบจุกๆ เอ้ยสาใจสุด ส่วนนี้มันของเจ๊ใหญ่เพิ่นใส่กล้วยไข่นูเทลล่าชีสแค่นี้ก็หวานช่ำบ่แพ้กัน มันไผอยากลองก็แวะไปเด้อโรตีแซ่บวังเวียง จุดพิกัดแม่นหน้าวัดกลางบางเทื่อช่วงกลางอาทิตย์นักท่องเที่ยวบ่หลายเพิ่นปิดห้านเด้อ